สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็เจอผมเหมือนเดิมนะครับธนงศักดิ์วชิระสิรินะครับ ที่ช่องเทคนิคบาคาร่าตุลาคมนะครับ2564 ด้วยนะครับ นี่ก็ยังมีเทคนิคดีๆที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่อยากลองให้ใช้นะครับว่ามันใช้ได้ผลไหมครับ มันใช้ยังไงนะครับ ใช้แล้วมันได้กำไรจริงไหมนะครับ วันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะมาทุนเยอะหน่อยนะครับ พอดีมี1คอมเมนต์ถามว่าแต่ก่อนเล่นไม้ละหมื่นสองหมื่นนะครับ แล้วทีเนี้ยมันเล่นไม้ละ100 200ทำไมนะครับ พอดี ที่เล่นไม้ละ100นะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ แนะนำว่า ลองทำทุนน้อยๆหน่อยครับ ว่าทุนน้อยๆเนี่ยเราจะทำกำไรกับมันยังไงนะครับ เราจะจัดสรรปันส่วน เงินทุนเรายังไงนะครับ ให้ มันเล่นได้แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ ดังนั้น ผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยก็ มาจัดดูอีกรอบนึงว่าทุน100,000เนี่ย เราจะเล่นยังไงให้มันมีกำไร เล่นยังไงนะครับ ให้มันปลอดภัย เราจะ ใช้เป้าหมายยังไงนะครับเนาะมาดูกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ วันหวยออกนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่1ตุลาคมนะครับ หวยออกไปเท่าไหร่ครับ 83 กับ 71 นะครับ ถ้า ใครลุ้นหวยอยู่นะครับงวดนี้นะครับ คือ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราควรจะมี4สารตั้งต้นนะครับ ก่อนจะเล่นนะครับ 4สารนะครับ อธิบายทุกคลิปตลอด สารตั้งต้นแรกคือสารอะไรครับ ถ้าเรามี4สารตั้งต้นนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ค่ายไหน จะอยู่เว็บใดนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ อย่างแรกคือเป้าหมายครับ บอกทุกครั้ง เป้าหมายนะครับ อย่างที่2ล่ะครับ คืออะไรครับ อธิบายให้ฟังหน่อยครับ ย้ำย้ำย้ำอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อย่างที่2 การเดินเงิน ใช่ไหม การเดินเงิน อย่างที่3ล่ะครับ เทคนิคการเล่น การเล่นนะ อย่างที่4ครับ การเลือกห้องใช่ไหม ใครที่ติดตามช่องผมนะครับ น่าจะพอจำได้นะครับดังนั้นถ้าเรามี4สารตั้งต้นนี้นะครับ ถ้าเรา เข้าใจใน4หลักนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนอยู่ตรงไหนนะครับ รับรองครับคุณมีกำไรกับมันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็อธิบายไปชัดเจนแล้วนะครับ ทุกรอบนะครับ ถ้า ใครไม่เข้าใจว่าเป้าหมายคืออะไร การเดินเงินคืออะไร เทคนิคการเล่นคืออะไร การเลือกห้องคือแบบไหนนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ที่ช่องเทคนิคบาคาร่า SAV4 ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ตอนนี้ผมจะอัปเดตช่องใหม่นะครับ ผมจะอัปเดตเป็นเดือนนะครับ ช่องละประมาณ 20-30 คลิปผมจะลงทุกวันนะครับในเทคนิคต่างๆในช่วงเวลาต่างๆนะครับที่ทำกำไรนะครับเราจะทำกำไรกับมันยังไงเนาะในช่วงเวลาเดือนนี้เค้าไพ่มันเป็นแบบไหนนะครับเราจะเล่นยังไงเทคนิคแบบไหนที่จะมาแรงในสัปดาห์นั้นในวันนั้นนะครับก็เอาไปลองปรับใช้ดูนะครับก็เข้าเรื่องเลยละกันนะครับ วันนี้เราจะทำยังไงนะครับ เราจะทำยังไงครับ วันนี้อธิบายให้ฟังหน่อย เทคนิคที่ผมใช้คือ เทคนิคเล่นฝั่งเดียวอีกตามเคย ฝั่งเดียว เล่นฝั่งเดียวเนี่ย มีอะไรมั่งนะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีคือ ไม้ทบ ไม้ทบหรือเงินทบนะครับ หรือเงินทบ 4 ไม้นะครับอย่างต่ำนะครับ4 ไม้นะ อย่างแรกที่ต้องมีนะครับอย่างที่2คือต้องเลือกห้องให้ถูกนะครับ อย่างที่2คือ การเลือกห้อง ห้องที่เป็นปิงปอง นะครับ เนาะ พยายามเลือกห้องที่ เค้าไพ่ยังไม่เยอะมากมายนะครับเค้าไพ่ที่ เกิดไปสักอย่างน้อยนะสัก 5-10 เทิร์นเนี่ยยังเล่นได้นะครับพยายามเลือกห้องที่มันเป็นกลางๆนะครับอย่าเลือกห้องที่มันเกินสัก30 เทิร์น20 เทิร์นเนี่ยบางคนคำว่า turn คืออะไรนะครับ คำว่า turn ของผมในที่นี้นะครับ turn นะครับ turn ตรงนี้นะครับจะหมายถึงรอบที่ มันออกไพ่ไปในแต่ละรอบนะครับมากกว่า20ต่ำกว่า20รอบอะไรประมาณนี้นะครับพอเข้าใจแล้วเนาะโอเคห้องที่จะเลือกเล่นก็คือห้องปิงปองนะครับน่าจะเข้าใจเนาะอ่ะมาเลือกห้องปิงปองครับ มาดูครับปิงปองครับ อ่ะมาลองดูครับห้องไหนน่าจะเป็นปิงปองครับผมห้องนี้ SA นะดูยังไงว่า turn เยอะ turn น้อยนะครับ ดูยังไงครับ ดูยังไงมันมีให้ดูอยู่นะ แต่ว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะเหมาะกับวิธีการเล่นแบบหลายห้องแบบนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับตรงนี้นะครับ จะดูยังไงว่าห้องไหนกี่ turn นะครับ มาดูตรงนี้ครับเนี่ย9บวก7เป็นเท่าไหร่ครับ16นะครับดังนั้นห้องนี้16 turn ห้องนี้เท่าไหร่20บวก17เป็น37บวกอีก4เป็นเท่าไหร่ครับ41อะไรประมาณนี้นะครับก็พอจะเข้าใจเนาะ ขอเลือกห้องนะครับพยายามนะครับเลือกห้องที่คิดว่ามันจะเป็นเค้าไพ่ปิงปองนะครับ อย่าเลือกห้องที่เป็นมังกรเด็ดขาดนะครับ ห้องไหนที่เคยเกิดเค้าไพ่มังกรนะครับแนะนำให้หยุดนะครับตอนนี้ผมเห็นห้องที่น่าเล่นนะครับตอนนี้ก็จะมี E2 ตรงนี้นะครับ ทุน100,000จะเดินยังไงให้มีกำไรนะครับ ทุน100,000นะครับ เราก็ต้องเล่น bet หนักๆหน่อยใช่ไหมครับ ทุน100,000เล่นยังไงให้มีกำไรเนาะ เล่นยังไงครับ <laughs> เล่นยังไงครับให้มีกำไรครับ ก็คือ 10% ของ 100,000 คือเท่าไหร่ครับ 10% อ้าว เขา อ๋อ ขออภัยครับ 10% ของ 100,000 คืออะไรครับ 10,000 อ่ะ ทำให้ดูอีกรอบ อ่ะ ส่วนร้อย อ่ะ ตัดไป 0 ตัด 0 10% ของ 100,000 ก็คือ 10,000 นะครับ 0 ตรงนี้ด้วยนะครับ เนาะ พอจะเข้าใจแล้วนะ ประมาณนั้นนะครับ แสดงว่าที่เราต้องหาวันนี้คือ 10,000 อย่างต่ำนะครับ ดังนั้น bet ที่ผมจะเริ่มใช้นะครับ bet ที่ผมเริ่มใช้น่าจะเป็น 10,000 นะครับ แทงสูงสุด 50,000 นะ E1 ก็เล่นได้นะ ผมขอเล่น E1 Player 10,000 นะครับ E1 นะครับ ผมเลือกที่ 10,000 เลยนะครับ ผมจะทำกำไรแค่ประมาณสัก 30 นะครับ ถึง 50% ไม่ใช่ห้องเรานะครับ ห้องเราห้องบนนะครับ อย่าตกใจนะครับ ห้องเราห้องบนนะครับ อย่าตกใจนะ บางคนงง อ้าวเสียแล้วเหรอพี่ ไม้แรก โอ้โห ปิดกลับเลิกหยุดคลิปอะไรประมาณนี้ player มีสวยครับผม ป๊อก9ไปแล้วครับ เห็นไหม เป้าหมายชัดเจนนะครับ สิ่งแรกเป้าหมายนะครับ เป้าหมายนะครับ อย่าวอกแวกนะครับ ได้ตามเป้าลุกนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีกำไรแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ 110,000 นะครับ เราถูกแล้วห้องนี้ย้ายครับ ย้ายนะ ย้ายนะครับ ถูกแล้วย้ายหนีนะครับ อย่าเล่นห้องเดิมนะครับ ถูกแล้วย้ายหนีทันทีนะครับ มาดูห้อง6ครับทีเนี้ย ห้อง6ห้องนี้ครับ ห้อง6ห้องนี้นะครับ ไม่ทัน มาห้อง7ก็ได้มา ย้ายมาห้อง7เนี่ยครับ เนี่ย เคยเกิดมังกรนะครับ เคยเกิดมังกรนะครับ อันตรายอยู่นะ แต่ว่าก็ยังเล่นได้นะครับ ผมคิดว่า player น่าจะมานะครับ เราจะเล่น player ฝั่งเดียวนะครับ 4ไม้นะครับ เราอยู่ห้อง7ใช่ไหมครับ player นะครับ มาลองดูครับว่า ลุ้นเฉพาะห้องนี้นะครับ ห้องอื่นที่เคยเกิดไม่ต้องเล่นมันนะครับ ไม่ต้องดูนะครับ ดูแค่ตรงนี้นะครับ ดูแค่ตรงสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ตรงสี่เหลี่ยมนี้นะครับ player ต้องมาแล้วแหละครับ 5 มาลูก สวยครับ player มี4ครับ banker 4ขอ ace เข้าได้ สวยครับ 8 หลังครับ โอ้โห 8 หนาวครับ เจอ9ครับ โอ้โห เราต้องมีการเดินเงินช่วยแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังเท่าทุน 10,000 นะครับ ถ้าเราจะได้เราจะเอาทุนบวกกำไรคืนเราต้องทำยังไงครับ ต้องเดินทบสู้ใช่ไหมครับ ดังนั้นไม้นี้เราจะเล่น player 20,000 นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยวิธีการเดินเงินเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้า เราเดินถูกเดินเข้าตามเป้านะครับกำไรเร็วนะครับ กำไรเร็วนะครับ แต่ถ้าผิดนะครับ โอ้โห โดนหนักเหมือนกันนะครับ โดนหนักนะ โดนหนักเหมือนกันนะครับ บางคนถามลายมืออะไรลายมือหมอไหมเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนั้นครับ ลายมือหมอลายมือวิศวกรนะครับ ก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ มาลุ้นไพ่ดีกว่าครับ player มี6แล้วครับ ขอ2ได้ ขอ3ได้ โอ้โห ขอ2มันให้2แต้มครับ โอเคครับ ได้กำไรมาแล้วครับผม เป็น 12,000 นะครับ เอ้ย 20,000 นะครับ 20,000 นะครับ ชัดเจนนะครับ 20,000 นะครับ เห็นไหม เรามาดู report นะ เล่นแค่3ไม้เนี่ยกำไรละ เห็นไหม ดู report นะครับ เราบวกมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม เห็นก็เห็นอยู่ เห็นนะครับ 17,000 ไม่ใช่ ตอนนี้ผมน่าจะเสียตอนกลางวันไปนะครับ ก็เลยเติมมา100,000เพื่ออันเนี้ยโอเคครับ เรามาดูจะๆกันเลยนะครับ เราเล่นมาทั้งหมดแค่3ไม้นะครับ3ไม้นะครับ3ไม้ 3ไม้นะ ถูก1ผิด เอ้ย ถูก2ผิด1นะครับ ทำไมเราถูก2ผิด1เรายังมีกำไรนะครับ ก็คือการเดินเงินเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราเดินถูกเนี่ยกำไรเราจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้หักลบกบหนี้เจ้ากันไปนะครับ ดังนั้น ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เทคนิคนี้ผมว่าน่าจะเหมาะมากๆนะครับ กับช่วงซีซั่นนี้เดือนตุลาคมนี้นะครับ กับเทคนิคเล่นฝั่งเดียวนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็สงสัยตรงไหนนะครับ ก็แอด Facebook มาคุยผมได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่มีเว็บเล่นดีอยู่แล้วนะครับ ก็เล่นเว็บเดิมนะครับ ไม่ต้องย้ายนะครับ ใครที่ยังมองหาเว็บดีๆนะครับ ที่ ผมเล่นอยู่นะครับ จะว่าผมโปรโมทก็ได้นะครับ คือการโปรโมทของผมเนี่ย ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ทุกคนนะครับ ได้อยู่เว็บที่ดีๆนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะย้ายมาเล่นเว็บนี้เนี่ย ผมก็ไปหลายเว็บเหมือนกัน แล้วก็มันตามยากนะครับ เวลาเราได้ตังเนี่ย ได้เป็นแสนเนี่ย บางเว็บเนี่ย ถอนเครดิตอย่างเงี้ย เป็นชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ตรวจสอบอะไร แต่พอผมเสียเป็นแสนเนี่ย แม่ง10นาที 2นาทีกินเนี่ย ผมไม่เห็นบ่นอะไรนะครับ ก็คิดดูแล้วกันนะครับ ใครที่อยากลองเล่นเว็บใหม่ๆนะครับ ก็ทักมาได้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ด้านล่างไปเลยก็ได้นะครับ ก็ วันนี้ได้กำไรมา 20,000 ก็พอใจแล้วนะครับ ก็ 6โมงเย็นเจอกันนะครับ เดี๋ยวอัพลงตอนนี้ก็ประมาณ 5:13 นาทีละ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ